สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่อำเภอเสลภูมินะครับ ที่โรงเรียนสหมิตรพิทยานะครับ ก็วันนี้ก็ clearing พื้นที่ยังไงบ้างนะครับ วันนี้นะครับเราเอาแบ็คโฮนะครับขนาดกลางนะครับเข้ามาคัดดินนะครับ บริเวณนี้ที่สูงนะครับ ตรงไหนสูงเดี๋ยวเราคัดออกหมดนะครับ แล้วก็เอา6ล้อทอยดินนะครับไปในจุดที่ต่ำนะครับ ก็ clearing พื้นที่ระดับนะครับให้ได้ที่ต้องการเพราะระดับตอนนี้ต่างกันประมาณ 20 เซนนะครับเพื่อให้การทำงานได้ราบรื่นนะครับ แล้วก็การระบายน้ำที่ดีนะครับต้อง clearing พื้นที่เดิมก่อน clearing เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอารถบดเข้ามาบดด้วยนะครับเพื่อทำให้หน้าดินนี้นะครับมีกำลังอัดที่สูงนะครับแล้วก็ไม่ทรุดนะครับหน้างานก็เป็นแบบนี้นะครับขนาด 22 คูณ 42 นะครับวันนี้ก็ดำเนินการล้อมรั้วนะครับ ป้องกันเรื่องความปลอดภัยของเด็กๆ เวลาเล่นกีฬานะครับบอลตกบอลอะไรเข้ามาเนี่ยก็จะมีรั้วดักไว้ก่อนนะครับจะไม่ให้เด็กๆเข้ามาในพื้นที่ก่อสร้างนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับการทำงานก่อสร้างสำหรับโรงเรียนเนี่ยเราต้องมองให้ออกนะครับว่าตรงไหนคือสิ่งที่มันไม่ปลอดภัยนะครับเราต้องดำเนินการอย่างรั้วอย่างเงี้ยพอมาเห็นหน้างานจริงเนี่ยมันมีผลต่อเด็กๆนะครับเราก็เลยต้องใช้อย่างน้อยรั้วสแลนป้องกันไว้ครับก็เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตงานให้เรื่อยๆนะครับก็สำหรับผู้สนใจก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube เราด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ